นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวานนี้เพื่อตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บและใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งรวมทั้งประชุมแผนพัฒนาจังหวัดโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวกับประชาชนที่มาต้อนรับด้วยว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาพบปะกับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเป็นครั้งที่3จังหวัดร้อยเอ็ดหรือเมืองสาเกตนครเป็นเมืองที่มีศักยภาพสูงเป็นเมืองที่ต้องพึ่งการเกษตรกรรมค่อนข้างมากเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิชั้นดีที่สุดในโลกทั้งนี้จะปลูกข้าวไม่ได้หากไม่มีการชลประทานที่ดีซึ่งจากที่ได้มาดูปัญหาเรื่องของคลองส่งน้ำต่างๆที่มีการตื้นเขินก็ต้องมีการทำบ่อบำบัดเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
ปัญหาของคลองส่งน้ำต่างๆที่มีการตื้นเขินต้องมีการทำบ่อบำบัดเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เครือข่ายชลประทานทั้งหมดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เป็นเส้นเลือดของพ่อแม่พี่น้องที่นี่ทุกคนนะครับเรื่องนี้รัฐบาลตระหนักดีวันนี้เราก็มากันพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการเรื่องชลประทานได้เรื่องของการไม่ท่วมไม่แล้งก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกคน
นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าจากการติดตามดูเรื่องของ30 บาทบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็น1ใน4จังหวัดนำร่องที่จะขยายไปทั่วประเทศในอนาคตส่วนการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนั้นถือเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่จะพยายามขจัดหนี้นอกระบบให้หมดสิ้นไป
การยกระดับ 30 บาทระบบสาธารณสุขทั้งประเทศถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่สุดของเรา เรามีความเห็นใจจริงๆว่าพี่น้องชาวอีสานเนี่ยมีอายุน้อยกว่า สามารถอยู่ได้ในอายุที่น้อยกว่าประชากรทั่วประเทศไทยนะครับแสดงว่าการสาธารณสุขยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นมีการพัฒนายกระดับ 30 บาทรักษาทุกโรครักษาได้ทุกที่ต่อไปอีกครับ
ทั้งนี้ในช่วงบ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งสาเหตุที่ต้องเลื่อนขึ้นมาจากกำหนดการปกติในวันอังคารที่ 5 มีนาคมนั้นเนื่องจากนายกรัฐมนตรีมีภารกิจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศอย่างต่อเนื่องในช่วงระหว่างวันที่ 4 ถึง 14 มีนาคมนี้เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษรวมทั้งเดินทางไปเยือนประเทศฝรั่งเศสและเยอรมนีหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีจะกลับมาประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการหรือครม.สัญจรที่จังหวัดพะเยาในวันที่ 18-19 มีนาคมนี้ผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ